สวัสดีค่ะ สมาคมเพื่อการศึกษาและพัฒนาชุมชนค่ะ ณ เวลานี้สมาคมเพื่อการศึกษาและพัฒนาชุมชน เรากำลังที่จะจัด อบรมออนไลน์ให้กับผู้บริหารสถานศึกษาทุกสังกัดทั่วประเทศค่ะ ในหัวข้อเกี่ยวกับ ผู้บริหารสถานศึกษาจะบริหารสถานศึกษางานทั้ง 4 ด้านยังไงตามมาตรฐานสากลค่ะทำไมต้องมาตรฐานสากลคะในยุคนี้ยุคศตวรรษที่ 21 โลกเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แล้วเทคโนโลยีมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตและอาชีพการงานในอนาคต ซึ่งไม่แน่นอน ผู้บริหารสถานศึกษาจำเป็นที่จะต้องมีมุมมองวิสัยทัศน์ในมุมใหม่สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 ค่ะ มีมุมมองสมรรถนะอะไรบ้างในเรื่องของงานบริหารวิชาการ งานบริหารงานงบประมาณ งานบริหารงานบุคคล และงานบริหารงานทั่วไปค่ะ เตรียมติดตามการอบรมออนไลน์ หลักสูตรผู้บริหารสถานศึกษาตามมาตรฐานสากล ซึ่งเราประสานความร่วมมือก่อนสมรรถนะกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชนค่ะ เราจะเตรียมจัดอบรมในประมาณกลางเดือนสิงหาคมต้นไปนะคะ เชิญติดตามข่าวคราวได้ที่ Facebook สมาคมเพื่อการศึกษาและพัฒนาชุมชนค่ะ ยุคนี้ใครมาก่อนรู้ก่อนค่ะ แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ